พี่สาวพยาบาลเผยนิสัยน้องยืนยันหัวอ่อนไม่สู้ใคร โทนเสียงแล้วแต่สถานการณ์ พี่สาวพยาบาลเผยนิสัยที่แท้จริงน้องยืนยันหัวอ่อนไม่สู้ใคร โทนเสียงแข็งเพราะสถานการณ์บังคับ คู่กรณีไม่เคยออกมาขอโทษได้ยินแค่ในโหนกระแสเท่านั้น จากกรณีพยาบาลสาวรายหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความหลังถูกญาติคนไข้ตบหน้าในโรงพยาบาล สาเหตุเพราะไม่พอใจที่พยาบาลคนดังกล่าวเตือนภรรยา ให้คำแนะนำเรื่องห้ามนำเด็กเข้าห้อง ไอ ซี ยู เยี่ยมผู้ป่วยจากภาวะปอดติดเชื้อ จากการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ จนทำให้เกิดความไม่พอใจนำไปสู่เหตุการณ์บานปลาย เป็นการทำร้ายพยาบาลโดยตบหน้าพยาบาลสองครั้ง โดยอ้างว่าบันดาลโทสะจากกรณีที่พยาบาลใช้คำพูดไม่เหมาะสมนั้น ล่าสุด พตอ.วีพงษ์ กงแก้ว ผกก.สภ.เมืองระยองกล่าวถึงกรณีญาติคนไข้ชาย หากออกหมายเรียกครบสามครั้งตามกฎหมายถ้าไม่มาพบพนักงานสอบสวน ก็จะขอศาลออกหมายจับ แต่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุจะเดินทางมาพบพนักงานสอบสวน ขณะที่พี่สาวของน้องปายพยาบาลผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายร่างกายกล่าวกับสื่อวานนี้ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ที่อาคารมาลีนนท์ พร้อมกับมีนายกองตรีดอกเตอร์ธนกฤษ จิตอารีรัตน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ร่วมฟังข้อเท็จจริง โดยข้อมูลล่าสุดพี่สาวนั้นระบุ ว่าหลังจากการได้โทรศัพท์คุยกับน้องสาวตัวเอง ซึ่งยังร้องไห้เสียใจ ปัจจุบันแม้จะผ่านเหตุการณ์มาแล้วแต่คนในครอบครัวยอมรับไม่ได้ เพราะเห็นว่าเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุ พี่สาวผู้เสียหาย มองว่าหากมีอะไรไม่พอใจควรพูดคุยกันก่อน ควรทำตามมาตรการไม่ใช่ใช้ความรุนแรงแบบนี้ โดยที่เห็นคือน้องถูกฟาดไปที่หน้าสองครั้ง ถ้าไม่มีใครห้ามอาจจะมีครั้งที่สามแน่ๆ มองเจตนาคนเข้ามาทำร้าย โดยที่น้องไม่รู้ตัว จึงไม่ได้ปัดป้องหรือป้องกันตัว พี่สาวยืนยันลักษณะนิสัยปกติน้องเป็นคนร่าเริงเข้ากับคนง่าย เป็นน้องคนเล็กสุด หัวอ่อนไม่สู้ใคร ส่วนการใช้โทนเสียงก็ตามสถานการณ์นั้นๆ ส่วนคู่กรณีไม่เคยมาขอโทษเลย ตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ ตนได้ยินแค่ในรายการโหนกระแสเท่านั้นยืนยันดำเนินการต่อไปถึงที่สุด ขอบคุณทีนิวค่ะ